สวัสดีครับ ครั้งก่อนนะครับ อย่างที่บอกแล้วว่าวันนี้จะมาทำแสงเทียมนะครับ อ่า นี่ภาพต้นฉบับ นี่หลังจากทำแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำแบบเร็วๆคร่าวๆง่ายๆกันแล้วกันนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้กัน อ่ะผมลบอันที่ทำไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเริ่มใหม่กันหมดเลย เริ่มกันเลยนะครับ ลากอันนี้นะครับ มาที่ new file ตรงนี้ เราก็จะได้อันใหม่มาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ filter นะครับ filter blur แล้วก็ radial blur นะครับ จากนั้นให้เลือกตรงที่เป็น zoom นะครับ blur method เป็น zoom แล้วก็เลือก quality นี่นะครับ กดโอเคนะครับผม จากนั้นรอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นภาพเป็นอย่างนี้นะครับ คืออะไรดูไม่ได้เลยนะครับผม แต่ว่าเรามาใช้ blend mode นะครับ เลือก lighten ป๊าบเข้าให้ เห็นไหมครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ อ่า แล้วทำไงต่อ ผมจะลบแสงบริเวณข้างใต้นี้ออกแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันทับมันจะดูไม่สวยเท่าไหร่ ทีนี้มาใช้ layer mask กันแล้วกันนะครับ กดตรงนี้เลย ป๊าบ ก็จะเห็นเป็นสีขาวๆ อ่า ทีนี้ใช้ brush นะครับ brush แล้วก็เลือกเป็นสีดำนะครับ เลือกสีดำเนี่ย เราจะทาสีดำบนมาร์กนะครับผม เพื่อเป็นการลบภาพ layer ด้านบนออกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลบตรงภาพตรงๆ เราลบตรงที่มาร์กนะครับ ก็คลิกตรงที่มาร์กนะครับ ก็เลือกแล้วก็ลบไปเลือก opacity แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ผมเลือก หกสิบเก้า เอาแบบแรงๆ ก็ค่อยๆลบนะครับ ก็ค่อยๆลบไปนะครับจะเห็นว่าขอบขอบนี่มันก็อาจจะยังไม่เนียนนะครับ ก็ลดขนาดแปรงนิดนึง แล้วก็ถูไปเหมือนเดิมครับ เมื่อถูเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลากมาเหมือนเดิมครับ ลากอันนี้มาที่ new file ปั๊บก็ได้ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับผม เปลี่ยนจาก Lighten เป็น นี่ Vivid Light นะครับ อุ้ยไม่ใช่ ตรงนี้แล้วแต่ใครชอบนะครับ ผมเอาแบบ Vivid Light แล้วกัน อ่า แล้วก็ ปรับ opacity มา สัก ประมาณนี้ น่าจะโอเคเลยนะครับ ส่วนใครจะปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้จะมาสาธิตแค่ทำแสงเทียมประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.